จริงไหมว่าคนที่เก็บออมเงินและก็ไม่ยอมเป็นหนี้นี่จะประสบความสำเร็จและก็ร่ำรวยนะครับ ผมเห็นบางครั้งในการที่พวกเราสนใจอยากจะรวยหรืออยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการเงินเนี่ยผมพยายามนึกอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า เราจะรวยเนี่ยเราต้องทำยังไงจริงๆนะฮะ พอดีเห็นหลายๆคนที่เขาบอกว่าเอ๊ะอย่าเป็นหนี้นะอย่าอะไรพวกนี้นะครับพอเราไปอ่านหนังสือหลายๆเล่มแล้วตกผลึกดูว่าไอ้คนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ย เขาไม่ยอมเป็นหนี้หรือเขาเป็นหนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2เขาเก็บออมเงินหรือว่าเขาไม่เก็บออมเงินนะฮะสองประเด็นที่ผมอยากจะคุยให้พวกเราฟังว่าจริงๆมันเป็นยังไงนะครับหลายคนบอกโหอย่าไปชวนคนเป็นหนี้นะฮะจริงๆเนี่ยผมอ่านหนังสือมาหลายเล่มนะแต่ก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้เก็ตอะไรนะว่าการเป็นหนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรนะฮะเราอาจจะเคยฟังสุภาษิตหรือคำพูดของพวกเราที่บอกว่าการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกนะครับ แต่จริงๆหนี้มันมีอยู่2หนี้นะผมเขียนไว้ในหนังสือ ชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นนะฮะตอนนี้พิมพ์ไปครั้งที่ 16-17 แล้วนะครับใครที่ไม่มีก็ลองไปอ่านดูนะครับ ถ้าใครที่เคยอ่านแล้วก็จะจำได้ว่าผมเขียนอยู่2คำก็คือใช้คำว่า หนี้ระยำกับหนี้ทำให้รวยจริงๆการเป็นหนี้ไม่ได้ทำให้เราจนนะฮะถ้าเรารู้จักวิธีเป็นหนี้เราจะรวย แต่หนี้ที่จนก็คือหนี้ระยำก็คือหนี้ที่เราซื้อมาเพื่อที่จะเป็นของฟุ่มเฟือยเช่นคุณไปรูดบัตรเครดิตซื้ออะไรก็ไม่รู้นะฮะมันมาแล้วมันก็เสื่อมค่าเลยแต่ถ้าคุณซื้อที่เป็นอสังหาริมทรัพย์คุณมาลงทุนอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้คุณรวยนะครับอันนี้ก็คือเข้าใจก่อนว่าหนี้มันมี2ตัวก็คือหนี้ระยำกับหนี้ทำให้รวยนะครับใครไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ลองดูนะฮะชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นคุณจะเห็นคำตอบตรงนี้นะครับ ตัวที่2คนเก็บเงินนี่รวยจริงเหรอ ผมเคยฟังอยู่เรื่องหนึ่งว่ามีผู้หญิง2คนที่เขาจบมาพร้อมกันนะอันนี้พวกเราอาจจะเคยฟังแล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันเขาบอกว่า วิธีการของ2คนเนี่ยไม่เหมือนกันทุกคนก็กังวลเรื่องอนาคตของตัวเองนะครับ คนหนึ่งทำงานได้เงินมานะครับเขาก็เอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆซื้อเครื่องสำอางแต่งตัวให้ดูทันสมัยทำให้ชีวิตมีชีวานะฮะลงทุนด้วยตัวเองในตัวเอง อีกคนหนึ่งก็กลัวนะฮะไม่กล้าแต่งตัวไม่กล้าซื้อเสื้อผ้าเก็บออมเงินทุกบาททุกสตางค์เอาไปซื้อกองทุนเอาไปซื้อเอาไปลงเป็นเงินออมเก็บเอาไว้นะครับ3 ปีผ่านไปโทษที5 ปีผ่านไปนะครับปรากฏว่าผู้หญิงที่แต่งตัวสวยๆเนี่ยเขาก็ได้ไปแต่งงานกับเจ้าของกิจการลูกชายเจ้าของกิจการร่ำรวยขึ้นมาทันทีเลยแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่เก็บเงินเขาก็ยังค่อยๆเก็บเงินไปทีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปวันหนึ่งเมื่อไหร่ที่เขาเกษียณแล้วเขาจะไม่ลำบากนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะฮะว่ามันจริงๆมันคืออะไรนะครับผมไม่ได้มาขัดแย้งพวกเรานะว่าพวกเราจะต้องเก็บเงินนะฮะเพราะว่าจริงๆผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอยู่เขาก็บอกให้เก็บเงินแหละนะครับแต่ว่าเก็บแล้วคุณต้องเอาไปทำอะไรนี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ผมตอนที่ทำมาใหม่ๆผมเก็บเงินไหมผมก็พยายามเก็บนะแต่ผมมองว่า แหมเก็บไปแล้วมันจะได้อะไรวะ นึกออกไหมฮะได้ทีละ 5,000 ทีละหมื่นนะฮะตอนนั้นหมื่นก็ตายแล้วดีใจตายแล้วนะฮะแต่พอผมรู้ว่าเฮ้ยมันมีวิธีรวยที่มันต้องเก็บเงินอ่ะ ผมก็ยอมเป็นหนี้นะฮะผมก็กู้เพื่อที่จะสร้าง บ้านขายเป็นหลังนะฮะผมกู้ 100% เต็มเพื่อที่จะซื้อคอนโดนะฮะปรากฏว่าผมไม่ได้ใช้เงินที่ผมเก็บหรือเงินเก็บอะไรเลยนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ว่าไม่ให้เก็บนะเดี๋ยวเข้าใจผิดกันนะครับต้องเก็บนะฮะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะรวยนะมันไม่ได้โฟกัสที่ว่าเงินเก็บแต่มันโฟกัสที่วิธีสร้างรายได้ให้เป็นวิธีสร้างธุรกิจให้เป็น แล้ววิธีที่คุณจะต้องเติบโตให้เป็นนะฮะผมรู้จักกับอดีตนักการเมืองใหญ่ที่ดังมากคนหนึ่งผมไม่ได้รู้จักเขาหรอกแต่ว่าผมตามประวัติเขาเนี่ยกว่าที่เขาจะรวยขึ้นมามหาศาลเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาทำตัวนี้เจ๊งสมมติเขาเจ๊งล้านหนึ่งเขาจะทำธุรกิจที่จะได้กำไร2ล้านเพื่อที่จะมา cover ตัวแรกแล้วก็ได้เงินเพิ่มขึ้นถ้าเขาเจ๊ง10ล้านเขาจะทำกำไรที่มันได้20ล้าน30ล้านเขาเป็นหนี้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นในที่สุดที่เขาเจ๊งเจ๊งเจ๊ง 3-4 รอบพอเขา ป๊อกรอบหนึ่งเขาก็ท่วมทุกอย่างเลยเขาก็สามารถที่จะร่ำรวยมหาศาลเลยนี่คือวิธีหนึ่งนะที่ผมมองเห็นนะเหมือนกันนะฮะอย่างสมมติว่าถ้าเราอยากจะรวยเนี่ยที่ผมสอนลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย มันไม่มีทางที่มันจะไปเก็บเงินแสน2แสนหรือล้านหนึ่งนึกออกไหมครับ เงินเดือนก็ไม่มี ทำธุรกิจก็เจ๊งทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องนะครับแต่ว่าเขา success และประสบความสำเร็จหลายคนออกรถยุโรปได้ไม่ได้เกิดจากการเก็บเงินเลยนะฮะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับเดี๋ยวมาเถียงเรื่องดราม่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้ชีวิตแบบเรียบๆธรรมดาค่อยๆเติบโตค่อยๆขยับขยายค่อยๆร่ำรวยค่อยๆพลิกชีวิตผมก็ยังแนะนำให้พวกเราพยายามที่จะใช้สูตรดั้งเดิมก็ได้นะฮะสูตรดั้งเดิมเนี่ยผมได้มาจากหนังสือ Richest Man in Babylon นะครับซึ่งก็ใช้ได้นะครับเขาบอกว่า 1 คุณต้องเก็บเงิน10%นะครับเก็บเงิน10%ที่รายได้ที่คุณหามาได้นะครับ 2 หลังจากที่คุณเก็บเงินมาแล้วเนี่ยนะครับ1นี่คุณต้องเก็บให้ได้นะ2เงินมาได้เนี่ยคุณต้องเอาเงินเนี่ยรักษาเงินสุดชีวิต3คุณหาทางที่จะเอาเงินนี้ไปลงทุนให้ได้ให้ผลตอบแทน4คุณต้องป้องกันไม่ให้เงินตัวนี้หายไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณค่อยไปใช้เงินนะครับอันนี้คือวิธีการนะพวกเราลองไปไล่ดูนะฮะไปอ่านดูได้นะผมเห็นหนังสือไหนดีๆเนี่ยผมบอกพวกเราได้เลยนะครับอ่ะสรุป2เรื่องวันนี้คุยกันเรื่อง 1เป็นหนี้ดีหรือไม่ดี2จะรวยต้องเก็บเงินจริงไหมนะครับได้คำตอบแล้วนะฮะจะได้คำตอบหรือไม่ได้คำตอบไม่ทราบนะพวกเราไปคิดเองแล้วกันและตัดสินใจเองนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเอก Inspire by Dr.Thanom Deesoi สร้างแรงบันดาลใจให้แนวทางเพื่อคนสร้างตัวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ